10สวยๆหน่อย ตัวเนี้ยคูณ10กูเลิกแล้ว ไอ้เชี่ยมาไว โอ้โหเฮ้ยไม่ได้คูณ10แต่กำไรก็มา10,000อะนะคุณผู้ชมมา 9,400 เลยอะ กำไรอะ เอาเหี้ยดอกนี้แม่งมาอีกเหี้ยแม่งมาติดต่อกันเลย เกินไปอ่ะเปล่า มึงจะให้กูปิดคลิปเร็วเลยเหรอเพื่อน เกินไปอ่ะเปล่าพี่วัว Fortune ox
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรทำตาม ส่วนพวกผู้ใหญ่ก็ติดตามกันด้วยนะจ๊ะ
กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นสล็อตและคาสิโนทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Mr. Two Channel นะครับ อยู่กับหน้าเว็บ UFA 926 นะครับผม ก็วันนี้เราอยู่กับเกมเดิมเลยนะครับ Fortune Ox นะครับผมเกมที่เคยเล่นไปแล้วนะ วันนี้พกทุนมาที่ 10,000 บาทจะ bet ละ400 นะครับ bet 400 ไปก่อนเลย 30 ทีเฮ้ยนึกว่าทีแรกแล้วโดดเลยมัวแต่แพร่มเฮ้ยมาเลยหรือเปล่าส้มส้ม โอ้โห แม่งของปลอมของเก๊เฮ้ย ต้องโดดแล้วเฮ้ยไวว่ะ เฮ้ยไวว่ะเลิกเลยดีกว่าบ้างถ้าแตกหนักๆนี่เลิกเลยคูณ10ไปกูเลิกเลยไป เฮ้ยไม่เอาอันนี้ไม่เอายังไม่เอา ขอคูณ10ขอคูณ10สวยๆหน่อยตัวเนี้ยคูณ10กูเลิกแล้ว ไอ้เชี่ยมาไวโอ้โหเฮ้ยไม่ได้คูณ10แต่กำไรก็มา10,000อะนะคุณผู้ชมมา 9,400 เลยอะ กำไรอะ เอาเหี้ยดอกนี้แม่งมาอีกเหี้ยแม่งมาติดต่อกันเลย เกินไปอ่ะเปล่า มึงจะให้กูปิดคลิปเร็วเลยเหรอเพื่อน เกินไปอ่ะเปล่าพี่วัว Fortune Ox พี่วัวอะแดปเตอร์เกินไปอ่ะเปล่า มาอีก20,000กำไร30,000อ่ะเกือบ30,000แล้วคุณผู้ชมเอากำไร30,000หรอมั้ง แต่ถ้าเหลือ30,000แล้วยังไม่มาผมเลิกเลยนะไม่มาอีกอ่ะ เพราะว่าแม่งได้กำไรไวมากเลยคุณผู้ชมแบบมาแบบงงๆอ่ะเปิดคลิปปุ๊บมาปั๊บอ่ะงง what the fuck งง what the shit ไปครับไปชมที่เกมกันต่อนะ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะครับ ไม่ทำคลิปมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้เล่นตามนะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ แต่สำหรับใครที่อยากจะเล่นจริงๆรายละเอียดอยู่ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับผม เฮ้ย โอ้โห ปั่นเศษไป 3,000 แล้วกัน ไม่มาก็พอแล้วกำไร 20,000 30 ทีกำไร 20,000 มีที่ไหนบ้างโดดอีกเปล่าแม่ ก็นึกว่าจะกล้าฮั่นน่ะฮั่นน่ะไอ้นี่มันเล่นเล่นน่ะ ไปอีกที อีก2ที อีกทีนึง ไม่มาโอเคโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะแล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะ อย่าพูดซ้ำ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับไปชมกันต่อคลิปหน้านะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย วู้